อย่าให้เขานอนฝั่งนู้นเนาะให้เขากลับหัวบ้าง จะได้นอนหันหน้าเข้าหา เขานอนฝั่งนี้เขาหันหน้าออกนอก เดี๋ยวเอามีนั่งให้มันย่อยก่อนก็ได้
ตายังมองอะไรไม่ชัดเท่าไหร่
เดี๋ยวให้เขานั่งเล่นก่อนให้เขานอนเล่นก่อน
ไม่เจ็บแผลแล้ว
ไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวก่อนเนาะ
เนี่ยชัดเจนชัดเจนชัดเจน
ยิ่งลงเดินเขายิ่งเป็น
วาวา วาวา โอ้นิ่งนิ่งนิ่ง
ตาของวาวา
เริ่มจาม
นอนเป่าปากนะ
หนาวอะ หนาวหนาวแล้วเนี่ย
ตัวหายแดงแล้วเดี๋ยวต้องพานม
เออทำตาแบ๊ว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  เออให้ประตูเพิ่นประตูเพิ่น เหมือนใครหนูเหมือนใคร โอ้คิ้วสวยจริง
หนุ่มเหมือนปู
<laughs>
พูดดังหนุ่มเหมือนปู
โอ้เหมือนเหมือนปู่ตอนป่วยเหรอ <laughs> จมูกเหมือนปู่ตอนป่วยนี่น่ากลัวนะ
เปิ้งเปิ้ง
แซ่บขนาดเลย
นิ่งเลย
น้ำน้ำซาวเข่านี่
อืม
เขาคือเขาเห็นมีเบิ้งเขาเห็นเขาเอามาให้พร้อมนี่ เอาไปกินน้ำขิงเลยไหม
ไม่มัน เดี๋ยวค่อยไป
อันนี้ล่ะ แล้วก็กินยาเนี่ยนะ มันจะไม่กัดกระเพาะใช่ไหม
เดี๋ยวค่อยกินก็ได้
มันมีแต่น้ำน้ำอะ
วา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 
กินยาก่อน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไม่เอาละไป
อืม ฤทธิ์แรงใช้ได้
โอ้
ไปเรียกป๊าป๊ามา
อื
โอ
ม
ไป้พี่ทิพย์อุ้มอุ้มเลย
อืม
โอ้โอ้
ติดละติดติดให้อุ้มละติดให้อุ้มละ
โอ้อุ้ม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 ค่ะอุ้มค่ะโอ
ติดนะ อิบดิบดิบดิบ้ให้พัดไหลทิปเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนั้นกัน
ใครทำหนู มามีรีบกินข้าวเร็ว เก่งแล้วนะโอเค อยู่กับปู่เลยนะ โอเคไหมอยู่กับปู่เลยวันนี้ ห้ามเสียใจด้วย ห้ามเสียใจด้วยอยู่กับปู่เลยให้ปู่อุ้มเลยโอเคไหม โอเค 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 bye bye แล้วนะ bye bye นะอยู่กับปู่นะ bye bye นะ bye bye นะ นั่งกับปู่นะ เอ้ย
หิมะตกตกเป็นนกเวียงจันทน์
ตุ้มหันเบิ่มหันเบิ่มได้หลายนะเบิ่มสิหักหลายนะเบิ่ม แหงลูกกระจันแห้งหนักหลาย ลูกไส้หลาย